นิกกี้มอบเงินแสนให้เม้าส์ในงานแต่งกอดคอร้องไห้พูดความในใจ
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder mayahotnews update
เรียกว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมากๆนะคะ แม้ว่าบางเวลาอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ยังคงความเป็นพี่น้องที่ดีเสมอสำหรับยูทูบเบอร์และพิธีกรอารมณ์ดีอย่างคุณนิกกี้ณฉัตรและอดีตนักร้องนักแสดงหนุ่มคุณเม้าส์ณัฐชา หรือคุณเม้าส์ บี โอ วาย Boy ค่ะ และล่าสุดนะคะ เมื่อถึงวันที่คุณเม้าส์เนี่ยเข้าพิธีวิวาห์กับคุณสปอยพิชยาดาค่ะ เน็ตไอดอลสาวชื่อดังเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ งานนี้พี่ชายอย่างคุณนิกกี้ก็ได้มอบซองเงินปึกใหญ่เป็นของขวัญในวันแต่งงาน พร้อมทั้งแฉน้องชายแบบขำๆถึงเรื่องที่มาของเงินใส่ซองงานแต่งงานไว้ว่านะคะ มีที่ไหนอ่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขียนชื่อนิกกี้และวงเล็บว่า สองแสน ทำเอาพิธีกรถึงกับขำแล้วถามต่อนะคะว่าแล้วคุณนิกกี้เนี่ยให้ถึง สองแสน ไหมนิกกี้ตอบนะคะว่าไม่ถึงมีอยู่แค่แสนเดียวเรียกเสียงฮาสนั่นนอกจากนี้นะคะในอินสตาแกรมของคุณนิกกี้ณฉัตรยังได้โพสต์คลิปสุดประทับใจกับบรรยากาศงานแต่งงานซึ่งคุณเจ้าบ่าวอย่างคุณเมาส์นะคะเริ่มเมาแล้วร้องไห้ก่อนจะกอดคอคุณนิกกี้พร้อมทั้งพูดว่าขอบคุณนะตอนกูไม่เมากูอาจจะพูดแบบนี้ไม่ได้แต่ว่ากูขอบคุณมึงมากๆเลยนะซึ่งคุณนิกกี้เนี่ยเขียนแคปชั่นบรรยายไว้นะคะว่ามึงตื่นมาดูเร็วเมาส์และแท็ก ไอ จี ไปที่ของคุณเมาด้วยค่ะ
เคยเกิดมาแล้วเห็นแบบเห็นเจ้าบ่าวที่เขาให้ซองแขกแล้วเขียนว่านิกกี้วงเล็บสองแสนบาทไหมครับ ไม่น่าจะมีละ
ไม่มี
นี่คือที่แรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ผมจะเอาเงินใส่ซองไปให้เมาส์นะครับ แล้วจะดูว่าหลังจากที่เมาส์มันเห็นเนี่ยมันจะดีใจหรือว่าจะเสียใจมาเลย ต้องขอ ต้องขออนุญาตด้วยอ่ะโอ้เจ้าบ่าวครับขอใส่ชุดตรงหน่อยได้ไหมครับ โอ้แยกกินข้าวด้วย พี่พุทธนั่งยังไม่มีข้าวกินมันไม่รับแขกแล้ว เอาข้าวมันอยู่ตรงนี้ไง อ่าเอาซองมาให้คุณเมาส์คุณตะปอยนี่ก็บอกว่าไม่น่ามีที่ไหนอะอยู่ดีๆมึงก็ขอสองแสนนี่คืออะไรฮะ เปิดปุ๊บตั้งตัวได้เลย ฮะ ตั้งตัวได้เลย กูว่ามึงไม่ไม่น่าจะขาดทุนนะ อ่านี่เอาซองมาให้นะครับครับคุณนิกกี้เปิดดูยิ้มก่อนดิแต่คือ เนี่ยพอเมื่อกี้เมื่อกี้กูไม่ได้โกหกนะอยู่บนเวทีเนี่ยตั้งมันคือแบบหนักเลยนะเปิดดูก่อนดิดีดีใจไหมอยากรู้เออ อะไรล่ะ ใช้ยังไงหมดมัน ฮะใช้ไม่หมดแล้ว หนาขนาดเนี้ย นี่ถ้าซองใหญ่กว่านี้เขาก็จะใส่เยอะกว่านี้นะแต่นี่คือมันใส่แม็กซิมัมแล้วไง มันใส่มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ดีใจไหม
ดีใจดิสัญญาไหมว่าถ้ากูแต่งงานให้ให้กูคืนกลับคืนเท่าหนึ่งสัญญาถ้าตอนนั้นมีเงิน แต่ว่าตอนนั้น ฮะ มีเงินคืออะไรอะ เอาไม่แน่อาจเอ้าคนเราไม่รู้อนาคต คนเราอาจจะตกต่ำก็ได้นะเอาถูกไหมก่อนให้สัญญากันว่าถ้ากูแต่งงานจะคืนเท่าหนึ่งแล้วเมื่อกี้มาออกตัวก่อนอีกแล้ว โอ้โห
แน่นอนสองสองแสนอีกเท่าหนึ่ง
มาโอเคยินดีกับเมาส์กับสปอยด้วยนะครับเมาส์ก่อนไปเดี๋ยววันนี้เผื่อกูไป after party ต่อกูขอสักหมื่นหนึ่ง เผื่อกูต่อ พูดจริงเอานะเมาส์เผื่อกูไปคนไทยมา ร้อยสี่สิบเก้า โอเคโอเคคุ้มคุ้ม